สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาดีเซลนะฮะ อาการสตาร์ทติดยากนะฮะมา ประมาณนี้นะครับลากยาวๆนะฮะเคสนี้ เป็นที่หัวฉีดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าหัวไหนบ้าง โอ้ย ตกนะ สูบหนึ่งออกนิดๆนะ มาดูสูบสอง อ๋ออันนี้ก็ออกไหลแรงอยู่ สูบสาม อันนี้หลักๆเลยหนึ่งตัวปัญหาและหนึ่งต้น ก็คือมี3 2 3 4นะ แต่3มาหนักสุดแล้วก็4นะ อันนี้ชุดซ่อมหัวฉีดนะอันนี้ลูกค้าเปลี่ยน2หัวนะ3กับ4นะครับ อันนี้ชุดของใหม่นะครับ อันนี้ของเก่าที่มีปัญหานะดูใบนะครับ ใบจะเป็นรอยออกไม่ไหม้นะ โอเคตามนี้นะ เดี๋ยวประกอบแล้วใส่เทสกัน หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะฮะสูบ3กับสูบ4นะ2ต้นนี้นะอ้าว สตาร์ทติดง่ายแล้วนะเดี๋ยวมาดูไหลกลับกันดูนะ ดูไหลกลับ โอเค แทบไม่ไหลเลย เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อย มาดูโค้ดในกล่องนะมีคาไหม โค้ดไม่มีนะปกตินะคันนี้ โอเค อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะคือการลงทะเบียนหัวฉีดดูแรงดันปั๊มนะ แรงดันปั๊มได้ที่เดี๋ยวลงทะเบียนหัวฉีดนะฮะ อันนี้ทำให้มันน้ำมันฉีดจ่ายเท่ากับกล่อง ECU นะ การทำแบบนี้นะ เครื่องจะนิ่งขึ้น โอเคต้นที่2ฟังเสียงเครื่อง โอเคเดินนิ่งแล้วนะเรียบร้อย หลังจากเปลี่ยนหัวฉีดแล้วนะ test ลงทะเบียนหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยเรามา test ทดสอบวิ่งดูกันนะว่าอัตราการเร่งมีหน่วงมีหนืดไหมนะแล้วก็มีเขกไหม อันนี้อัตราการเร่งดีเลยนะพุ่ง ต่อเกียร์ไม่มีรอบโหลดนะ แล้วเสียงเขกก็ไม่มีนะ โอเคอันนี้จบสวยๆ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะแก้อาการรถสตาร์ทติดยากนะ เบื้องต้นหัวฉีดมีปัญหานะคือเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดไป2หัว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ จบสวยๆมาลองสตาร์ทเครื่องดูกันนะ สตาร์ทติดง่ายครับ เร่งเครื่องขึ้นปกติ ตามรอบเลยฮะไม่มีหน่วงนะครับ โอเค สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ 0802222002
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ